ชิงแชมป์ชิงแชมป์ครับชิงแชมป์ชมรมมวยอาชีพอำเภอน้ำพองนะครับเพชรบึงกาฬ นะครับเพชรบึงกาฬกับงาขาวครับ3 ยกนะครับ3 ยกมวยคู่นี้ประกาศเลยนะครับ3 ยกครับ
จบเลยนะครับยกที่หนึ่งนะครับมวยคู่ที่18บนเวทีเพชรบึงกาฬนะครับฝ่ายแดง พบกับฝ่ายน้ำเงินนะครับงาขาว อ๋อรูปร่างได้กันเลยนะครับคู่นี้ รูปร่างได้กันนะครับ
เตะต่อยออกเป็นชุดเลยตุ้ย3 ยกเด้อ
แข้งขวาของ โอ้โหเพชรบึงกาฬนะครับ
ออกเป็นชุดเลยเวลาเตะต่อยด้วย
งาขาวก็ยังเฉยอยู่ยังนิ่งอยู่นะครับ ทักทายด้วยแข้งเบาๆไปนะครับแข้งซ้ายโต้มาเบาๆเหมือนกันงาขาว
บนล่างบนล่างบนล่าง
พับในได้ทีหนึ่งเพชรบึงกาฬ
บนล่างเอ้ยบนล่าง
หมัดขวาตรงลำตัวเลยนะครับ
นั่นแหละเล็งดีๆ
เพชรบึงกาฬ
เอาเน้นๆเอาไม่ต้องเร่งเน้นๆเอาจังหวะดีๆ
พับนอกได้ทีหนึ่งเพชรบึงกาฬ
บนล่างสับขาบนล่างสับขา
เขี่ยเบาๆมั่งนะครับหมัดซ้ายตรงลำตัวเหมือนกันงาขาว แข้งซ้ายก็ยังไม่ถึงนะครับ ลูกถีบขวาก็ยังเบาๆอยู่นะครับงาขาว แข้งขวาของเพชรบึงกาฬ แข้งซ้ายก็ยังวืดอยู่ แข้งขวา ของเพชรบึงกาฬ
ต้องโต้นะต้องโต้
นะครับก็เคยพบกันแล้วนะครับมวยคู่นี้ เคยพบกันแล้วนะครับ แต่ท่านดูเดี๋ยวว่ามัน จะเป็นยังไงนะครับใน
ต่อยมาด่าต่อยบนก่อน
ช่วงนี้แก้ได้หรือเปล่านะครับ โอ้โหหมดยกที่หนึ่งนะครับของมวยคู่ที่18นะครับเคยพบกันมาแล้วนะครับ เคยพบกันมานะครับตอนนี้ก็ไม่ฟังเสียงนะครับว่า คนบอกว่าท่านละเอียดจะไปชนะ ผมแดงเคยชนะแมนบออ้าวครับ ถามไหนนะครับตอนนี้ก็ขอทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับฝ่ายน้ำเงินนะครับงาขาว ยกที่สองนะครับ ยกที่สอง
ออกก่อนเลย
เพชรบึงกาฬ ก็ยังไม่ถึงทั้งคู่นะครับ วางแข้งกันอยู่ยังไม่ถึงแข้งขวา เพชรบึงกาฬ ก็สวนหมัดออกมาก็ยังไม่ถึงนะครับ งาขาว แข้งซ้ายแข้งซ้ายของงาขาว ติดกันสองศอกเลยนะครับ ยังมืดอยู่แข้งขวาของเพชรบึงกาฬ หมัดขวาหมัดซ้ายตรงเลยนะครับงาขาว แข้งซ้ายยังติดอยู่ งาขาวแข้งขวาโต้มา ของ เพชรบึงกาฬพับนอกได้อีกครั้งหนึ่ง เพชรบึงกาฬ แข้งขวาวืด แข้งขวาวืดอีกก็โต้ในแข้งซ้ายไปนะครับงาขาว พับใน งาขาวพับในได้ทีหนึ่ง
สามยกนะลูกสามยกห้ามเต้นห้ามเต้น
ไปแม่ตุ้ยไปแม่ไปแม่เดินต่อยเลยตุ้ยเดินแม่เดินแม่ ไปเดินต่อยเลยเดินต่อย
เข้ามาการครับ 1-2ไหม
เอาคืนนี่เดินเข้าไปต่อยเลย
แข้งซ้ายสกัดออกมา
ต่อยบนต่อยหน้าต่อยท้องนะย่างเข้าไปย่างย่างย่างเข้าไป
ขยับขยับ
คนสวยครับคนสวยคนสวย
แข้งซ้ายขวามาครับงาขาว แข้งขวา
ออกหมัดนะพี่
ของเพชรบึงกาฬหมดยกที่สอง
ขออนุญาตนะครับเข็มขัดด้วยนะครับเข็มขัดด้วยนะครับก็ต้องตัดตรงนี้ครับ หลังจากคู่เพชรบึงกาฬแล้วก็จะเตรียมเลยนะครับคู่เอกพญาไก่มายังนี่พญาไก่กับไก่ชนนี่ยังไม่เห็นมานั่งเลย มายังลูกพญาไก่กับไก่ชนมาเลยนะครับลูกมาเลย
ยกที่สาม ครับชมกันต่อครับ เพชรบึงกาฬกับงาขาว เพชรบึงกาฬแข้งขวา แข้งขวาแข้งขวาล่างแล้วก็บนยังมืดอยู่บนมืดนะครับเพชรบึงกาฬ งาขาวก็ค่อยๆขยับเข้าหาแข้งขวาวืดเพชรบึงกาฬโต้ได้แข้งซ้ายมา พับในได้ทีหนึ่งโอ้โห
โอ้โห
ทุบเลยนะครับลงเลย
หมัดซ้ายหมัดขวาหมัดขวาหมัดขวาตามน้ำมาเลยนะครับไม่ต้องประกาศคะแนนโอ้โหหมัดขวามานะครับ
ขวา
ขอขอบคุณนะครับค่ายมวยแม่เทศบาลกุดน้ำใสเพชรบึงกาฬเทศบาลกุดน้ำใสประธานครับเป็นผู้มวยผู้ใหญ่ที่สุดในวันนี้นะครับ เนี่ยตามน้ำไม่รู้ว่าใครดูทันหรือเปล่านะครับเป็นลูกตามน้ำขวานะครับลูกตามน้ำขวาสวยงามมากนะพี่เนาะ สุดยอดผมทันพอดี <laughs> นะครับนี่ นะครับรู้จักเนี่ยคนนี้แหละครับบอกว่าพ่อคุณชื่ออะไรนะพี่เศษเหล็กใช่ไหม